พี่แทน พี่แทนกับออฟซ่า อื้อ
อุ้ยตามไป ตายแล้ว
สีดำเป็นเว้ยสีดำเป็น สีดำนี่คือพี่แทนนะ
พี่แทน
สีดำ
พี่ออฟซ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
พี่ออฟเมื่อกี้พี่อยู่ไหนพี่ออฟ
พี่อยู่ข้างล่างขวา
โอเคโหวตพี่ออฟแล้วกัน
ทำไมโหวตพี่อ่ะ
เพราะผมเจอศพตรงนั้นน่ะแล้วผมเห็นพี่เดินลงไปด้วย
ข้างล่างบนไม่ใช่หรอ
อ้าวพี่รู้ได้ไง
เอ้าแล้วรู้ได้ไง
โป๊ะแตก โป๊ะแตกเฉย โป๊ะแตก
สีดำไม่ใช่กู
ไม่
สี
ส้มกูสีส้ม
จริงมีเพียงหนึ่ง
ชื่อสีอะไรวะ
สีส้มสีส้มสีส้ม
เขาสีแดงหรือเปล่า
สีดำสีดำสีดำเมื่อกี้ผมเห็นสีดำเดินเข้าห้องฆ่าเชื้อไป
อ้าวงั้นสีดำนะ
แม่นะ
สีดำเดินเข้าห้องฆ่าเชื้อเว้ยเมื่อกี้ผมเห็น
หัวดำเนี่ยหัวสีดำเนี่ย
ใช่
เกมเลยสัตว์ ศพอยู่ขวาบนไม่ใช่หรอ
ขวาบนไม่ใช่หรอวะ
เกมเลยเกมเลย
อย่างชอบเลย
สบาย
โอ้ยโดนยิ้มเลยโอ้ยคนยิ้มเลยจังหวะนี้
กู
มันข้างล่างบนไม่ใช่หรอ
กูโอเคแล้วกูทำเพื่อทุกคน
ที่ผมยังไม่ได้พูดเลยนะว่าเจอศพตรงไหนผมไม่รู้ว่าเจอศพฮัลโหล
คิดผิดแล้วกูแบบ เตรียมแพ้ได้เลยบอกเลย
เฉยเลยฮะ
หนึ่งเดียวอ่ะ
โป๊ะแตกเฉย
ไปออกนอกกระสวยไปจ่อม
ไปหนึ่งที
ตะบีนั่งแขนเนี่ยกูบอกเลยช็อตนี้
บอกเลยว่ากำหมัดอยู่อ่ะ
แม่นะ ราคาไม่พักเลย ไม่อยากเป็นแล้วอ่ะ